จากรัตนะพี่น้องนะนึงเขาเจ้ามาขายซื้อขายก่อนกลางคืนหรือตั้งเก็บมาใส่รวมรถ
บ่
เก็บมารวมรถบ่ครับ
เดี๋ยวมาร่วมรถจ้า
บ่ ปาดเหรอ
มัดให้มันมัดถือขามันน่ะ
เบิ่งเนี่ย
บ่
เบิ่งตานี่เด้อครับสงสัยมาแต่เมื่อวานนี่ก็ได้บุญนี่ อืมนะปาดจิโทละ นะ พี่น้องเคยเห็นบ่ อืม มื้อนี้ผู้การเปิด เพิ่นว่า
ผู้การเปิดป้ามือนี่
เปิดป่าป่าบ่เปิดรับผู้การซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะเขาเจ้ามาเปิดแตะก่อนผู้การพุ่นน่ะ
ได้ไปเก็บขาหมดจ้ะมันบานมากเลย
อืม ปาด เรียกดอกนุ่มดอกขาว
ลูกบ่ได้ขายเลยค่ะก็ลูกก็หาซื้อเฮ็ดคือกัน ตอนลูกขายส่งต่างจังหวัดนะคะ
อันนี้
สำหรับ รอบเลาะเปิดป่ามือแรกกะถือว่าแหกหมานเนาะครับแต่ละตา ผู้การผ้าเลาะครับ
โอ้ผู้การพาเลาะ
ผู้การผ้าเลาะครับมือนี้เลาะผิด เบิ่งได้ครับเบิ่งได้ตอนนี้เลยครับ แม่นครับ เบิ่งได้แต่ตอนนี้เลยครับ ช่องผู้การผ้าเลาะป้าที่โทตานี่ คัดเลือกเรียบร้อยนะพี่น้อง เต็มตาเต็มกระบุงเลยครับ
พิมพ์ปากการะเบิดสด
อืม
พิมพ์ปากการะเบิดสด
ป้าด
พิมพ์ปากการะเบิดสดค่ะ
นี่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจ เอฟ ซี ของผู้การผ้าเลาะ วันนี้ผู้การ พาพี่พาน้องห่อเขาปลา เลาะหาเก็บเห็ด เอื่นว่าไต้เห็ดเนาะ เป็นการไต่เห็ดพี่น้อง เอามาเบิ่งผลงานการ ไต่เห็ดครั้งแรกของ ผู้การพาเลาะพี่น้อง สิหมานสิ ได้หน่อยได้หลายติดตามผลงานพร้อมๆกันครับ ฝาก เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับเนาะ ครับเป็น ป่าเห็ดเอิ้นว่าป่าชุมชนนะครับ ครับ จะมาหลาย หน้าหลายตาครับ ถือว่าเป็น ประสบการณ์ครั้งใหม่ของช่องผู้การพาเลาะครับ ตามกันไปเรื่อยครับพี่น้อง พ่อดอกแรกแล้วครับ <laughs> พี่น้อง ผู้การหมานแล้วครับ อืม เห็ดเขาไข่หน่อย น่ะดอกงามๆครับ กำลังดอกงามๆเลย เห็ดเขาไข่ครับเห็ดเขาไข่ สองดอกเขาตะเขาตะสิขึ้นจากดินพี่น้องนะ อืม เขาตะสิขึ้นจากดินเลยครับ อืม อืม เขาไข่หน่อย อืม ไต่กลางคืนจังสี่เนาะเนาะ ดอกแรกแหกมันได้แล้วครับพี่น้อง อืม ครับทีมงานเป็น นำหนาไปแล้ว อืมเป็นเห็ด เป็นดอกจังซี่พี่น้องกินได้บ่ เบิ่งเด้อ เบิ่งซอย ผู้การเนี่ย เนี่ยดอกงามๆล่ะ ลักษณะมันเป็นคือเห็ด เผิ่งไหม นั่นน่ะ
ทองดำค่ะกินได้
เห็ดเผิ่งดำกินได้มันบ่ครับ โอ้เห็ดเผิ่งดำว่าซั่นครับ ถาม พี่เพิ่น แล้วเนาะ โอเคครับเพิ่นว่าเป็นเห็ดเผิ่งดำครับ ตัดขาไว้น้ำนี้ครับพี่น้อง อืมตัดขาไว้โอ้เห็ดเผิ่งดำ สีดำเลยครับพี่น้อง อืมขาจะเป็นสีดำ แต่ว่าตัวนี้ว่าเป็นเห็ดเผิ่งดำเนาะ มาเนี่ยแล้วครับ อืม หาต่อพี่น้อง กะ อันใดบ่แน่ใจสิถามผู้เพิ่น รู้จักเนาะครับเนาะ ผู้การกะ บ่รู้จักเบิดสู่เห็ดปานใดเด้อครับมื้อนี้ ต้องถามผู้เชี่ยวชาญมากับทีมงานผู้เชี่ยวชาญอยู่ครับมื้อนี้ นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเอิ้นว่าเห็ดผึ่งเหลือง ครับ ดอกงามๆเลยครับ เห็ดผึ่งเหลืองพี่น้อง ครับ อืม เห็ดผึ่งเหลือง อือหือ พอแล้วครับเห็ดเขาไข่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆเลยครับ อืม คือได้ย่างกายพี่น้องมึงนะ <laughs> ก็เจ้าย่างกายบักหลายคนหนึ่ง นึงนะ กลางคืนเลยครับนี่เสียง เสียงกลางคืนคนมาหาเห็ด เอา พี่น้องมึงนะ <laughs> มีแมงกินพร้อมละ พ่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่ดอก งามมึงเนี่ย
ดอกจุ่มจุ่ม
อืม
โอเค
โอ้พี่น้องละมึงดอกใหญ่ๆ เห็ดเขาไข่ คือดอกงามคักงามเนี่ยเถอะครับดอกนี่นะ ป๊อดละ อือหือ พอแล้วครับเห็ดเขาไข่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆเลยครับ อืม สุดได้ย่างไก่พี่น้องมึงนะ <laughs> ก็เจ้าย่างไก่บักหลายคนหนึ่ง นึงนะ กลางคืนเลยครับนี่เสียง เสียงกลางคืนคนมาหาเห็ด เอา พี่น้องมึงนะ <laughs> มีแมงกินพร้อมละ เก็บเห็ดพอกันเป็นน้องมึงตาเขาเจ้าป้าตานี่ จังน้อยตาผู้การสิเต็มสิแหละครับ ไปต่อครับผู้การพาเลาะมื้อนี้ เลาะเขาป่าเขาดง ตลาดนัดเห็ดกลางคืนพี่น้องเนี่ย อาด คนมาเก็บเห็ดไรก็ โอ้หมานมาเนาะครับทางพี่นะ อู้ตลาดเห็ด ทางพี่ตลาดเห็ดพี่น้อง อู้หมานบ่ครับ ป้าผู้ใดก็มีผู้น่ะผู้เต็มตาก็มี เห็ดดอกงามๆก็มีนะมาตาบ้านไหนนะครับเนี่ย
บอระบือ
บอระบือสารคามดิน โอ้สารคามรัตนบุรีก็มีพี่น้อง
คุณอาจารย์ที่มันงามเพิ่นได้คัก
บ่มา
ซื้อเฟียสซื้อวางได้ก่อนพะนะ
ผู้การพาเลาะครับ
เนี่ย
ช่อง YouTube นะครับ
ผู้การพระรอ
โอ้ยมานอนอันปิกนิกความพี่น้องมั้งเนี่ย
ผู้การพระรอเนี่ยอยู่ไสนะครับบ้านน่ะ
โอ้ อยู่ลอยเกินครับ พี่น้องมั้งเนี่ยเบิ่งทา หลานชายผู้การนอนโอ้ยก็ตีก้นจักบาทซะบ่เหรอมึงเนี่ยดอกเห็ดดิพี่น้องมึงเนี่ยอันมันอันอย่าหลงอย่าหลงเข้าใจผิดนะครับอย่ามาหยิบก้นหลานข่อยเด้อมึงเนี่ยมึงเนี่ยอืมอืมบ่เพิ่นว่าส้มอยู่รถว่าซั่นอืมบ้าจิโธเหรอ
มัดก็มัดบ่มัดแน่นกว่านี้เนี่ย
นี่ อืมเห็ด
เอาลมออกอีกนะ
อารมณ์บอกเห็นหยังดอกเห็ด้
มัดแนนกว่านี
เอาลมออกเอาลมออกแล้วก็มัด
ปาดละ
โอ้โห
ให้มันมัดมัดขามันเลยไหม
หมู่เจ้ามาจากทางไหนนะครับ
มามาจากรัตนะจ้า
มาเอาเห็ด มาจากรัตนะพี่น้องมึงนะหนึ่งเขาเจ้ามาขายซื้อขายก่อนนั่นคือหรือตั้งเก็บมาใส่รวมรถ
บอก
เก็บมารวมรถบ่ครับ
เดี๋ยวมาร่วมรถจ้า
บ่ปาดละ
มัดให้มันมัดถือขามันนะ
เบิ่งเนี่ย
บัว
เบิ่งตานี่เด้อครับสงสัยมาแต่เมื่อวานนี่ก็ได้บุญอืมนะปาดจิโทละนะพี่น้องเคยเห็นบ่อืมมื้อนี้ผู้การเปิดเพิ่นว่า
ผู้การเปิดป่ามื้อนี้
เปิดป่าป่าบ่เปิดรับผู้การซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะเขาเจ้ามาเปิดแตะก่อนผู้การพุ่นน่ะ
ได้ไปถือขาเหรอจ้ะมันบานมากเลย
อืม ปาดเรียกดอกนุ่มดอกขาว
หนูบ่ได้ขายเลยค่ะก็หนูก็หาซื้อเฮ็ดคือกันตอนหนูขายส่งต่างจังหวัดนะคะ
อันนี้
สำหรับรอบเลาะเปิดป่ามือแรกกะถือว่าแหกหมานเนาะครับแต่ละตามาร่วมเสครับผู้ใดนอนมานอนเฝ้าอยู่ก็มีได้อพี่น้องมึงนะ
บ่มีคนครับ
บ่อ๋อทางผุ่นกับบ่หน่อยปานกังเว้นนี่พี่น้องปานเขาเจ้ามาบุญมาบุญหยังครับนี่
โอ้ยบุญกินเขาวปลาเขาโคกเลยจ้า
อ๋อบุญกับปะโอ้มาดอกงามเสร็จละ
อืม
อันสมพ่อผู้การบ่ได้เด้อครับมึงนะเบิ่งกับตาเขาเจ้านะ
ได้บ่ค่ะ เอฟซีค่ะ
ปาดอีโท ปาดละ
กันทางไหนเนาะนี่เอฟซีทางไหนนี่เอฟ
นะ อยู่ทางอันร้อยเอ็ดอยู่ทางกรุงเทพครับผมเดินทางมาจากกรุงเทพมาไทยว่าสิมาเก็บเห็ดน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
จ้า
มึงเนี่ย
นี่ล่ะมาหาเก็บเพิ่นล่ะ
โอ้หลากหลาย
ลงยูทูบช่องไหนเนาะนี่เนาะ
หลากหลาย ผู้การผ้าเลาะครับ
โอ้ผู้การพาเลาะ
ผู้การผ้าเลาะครับมือนี้เลาะผิด
เบิ่งได้บ่จ้า
เบิ่งได้ครับเบิ่งได้ตอนนี้เลยครับแม่นครับเบิ่งได้ตอนนี้เลยครับ
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
ช่องผู้การผ้าเลาะป้าที่โทตานี่คัดเลือกเรียบร้อยนะพี่น้องเต็มตาเต็มกระบุงเลยครับ
กินผักกาดแล้ว
อืม
กินผักกาดแล้ว
ปาด
กินผักกาดแล้ว
นี่ครับอันผู้ไปแล้วก็มีผู้นั่งถ่ายเก็บรอบที่สองรอบที่สามก็มีปานปานสื่อบัตรชมชมหนังเพิ่นว่าเพิ่นว่ารอบหัวค่ำน่ะผ่านไปแล้วได้รอบดึกเพิ่นว่าอันนี้มาพักช่วงห้าทุ่มถึงหกทุ่มจังหน่อยจังหน่อยเพิ่นว่าช่วงช่วงรอบวินัยบ่หกเอ้ยตีหนึ่งถึงตีสอง โอ้อาอาให้ส่งหมานครับพี่น้อง ขอบคุณครับ อย่าลืมผู้การพาเลาะพี่น้องมื้อนี้เลาะ เข้าป่าตาม เพิ่นว่าเก็บเห็ดตามฤดูกาลนะครับปะ เอาไปต่อครับ เดี๋ยวละครับ ผู้นำทีมงานเข้าไปแล้ว